พี่ชายของผมเป็นผู้บกพร่องด้านสติปัญญา นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะพี่ชายผมเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย
เข้าที่ ระวัง
ตั้งแต่ผมจำความได้ทุกคนในครอบครัวของผมช่วยกันดูแลส่งเสริมพี่ชายในการฝึกซ้อมมาตลอด
เติมพลังมาแล้วจ้า
ผมได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ชายของผม ทุกกิจกรรมผมจึงทำอย่างเต็มที่
พี่เทนว่าไงครับ
แม่ครับ วันนี้ผมมีแข่งครับ กลัวอยู่ครับ
พี่เทนทำให้เต็มที่นะลูกนะ ทุกคนที่บ้านเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับ
ผมก็จะไปแข่งคณิตศาสตร์เหมือนกันครับ
สู้ๆ
ความรัก ความห่วงใยของครอบครัวเป็นแรงผลักดันให้ผมกับพี่ชายไม่หยุดก้าวต่อไป